ยินดีต้อนรับสู่ดินแดนนิทาน ก่อนที่จะรับฟัง รับชมคลิปช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตาม เปิดการแจ้งเตือนให้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ
มะลิปลานัดหลังเลิกเรียนพวกเขาชวนกันเล่นซ่อนแอบที่ใต้ถุนเก่าโรงเรียนนัดได้ยินแบบนั้นเขารีบกระโดดลงจากต้นไม้ด้วยความตื่นเต้น มะลิเป็นคนนับก่อนมะลิยืนนับอยู่ข้างๆชิงช้าเธอปิดตาเพื่อให้นัดและปลาไปแอบนัดและปลาแอบมะลิที่ข้างพุ่มไม้แต่มะลิก็หาพวกเขาเจอเด็กๆพากันเล่นจนฟ้าเปลี่ยนสีเป็นมืดครึ้มปลาและนัดพวกเขาขอตัวกลับบ้านก่อนแต่มะลิขอตัวนั่งเล่นที่ชิงช้าก่อนกลับบ้านหลังจากเพื่อนทั้งสองกลับไปมะลิก็นั่งบนชิงช้าเพียงลำพังแสงสุดท้ายของวันลอดผ่านใบไม้ชิงช้าอีกตัวหนึ่งแกว่งเบาๆราวกับมีใครนั่งอยู่ แล้วเธอก็เห็น เด็กหญิงในชุดนักเรียนเก่าผมสั้นใส่โบแดงยืนอยู่ใต้ต้นมะขาม ใบหน้าของเธอซีดเผือดไม่มีตาและแววอารมณ์ มะลิร้องด้วยความตกใจเช้าวันต่อมามะลิเล่าสิ่งที่เธอเห็นให้ปลาและนัดฟังทั้งสามคนเริ่มสืบหาข้อมูลพวกเขาถามครูหลายคนจนกระทั่ง ครูดวงเดือนครูประจำชั้นของพวกเขาเรียกพวกเขาไปพบหลังเลิกเรียนครูดวงเดือนเปิดลิ้นชักโต๊ะแล้วหยิบอัลบั้มรูปเล่มเก่าๆออกมาเธอเปิดไปหน้าหนึ่งชี้ภาพขาวดำที่มีเด็กหญิงยิ้มอ่อนๆนี่คือแก้วเธอเคยเรียนที่นี่เมื่อ12 ปีก่อนเธอเสียชีวิตจากอุบัติเหตุหลังโรงเรียนว่ากันว่าวิญญาณเธอยังวนเวียนอยู่ แต่เธอไม่เคยร้ายกับใครเธอแค่รออะไรบางอย่างความอยากรู้อยากเห็นของเด็กทั้งสามคนไม่หยุดอยู่แค่นั้น นัดเสนอให้ไป ตามหาอดีตของพี่แก้วพวกเขาจึงเริ่มสำรวจรอบโรงเรียนวันหนึ่งพวกเขาช่วยกันขุดดินแล้วพบกล่องเหล็กเก่าๆข้างในมีจดหมายเขียนด้วยลายมือเด็ก รูปถ่ายเด็กหญิงคนหนึ่งมะลิอ่านจดหมายนั้นออกเสียง ถึงแม่หนูขอโทษที่หนูดื้อหนูแค่อยากอยู่ที่โรงเรียนให้นานหน่อยหนูสัญญาว่าจะไม่กลับดึกอีกเด็กทั้งสามนิ่งเงียบบางทีนี่คือสิ่งที่เธออยากให้คนเจอมะลิพูดเบาๆ คืนนั้นมะลิฝันเห็นแก้วกำลังนั่งเล่นอยู่ที่ชิงช้าเธอก็เล่นชิงช้ากับพี่แก้วแล้วพูดคุยกันว่าทำไมพี่แก้วไม่ไปไหนพี่แก้วตอบมะลิว่าแม่โกรธพี่ที่พี่ไปไม่ลาแม่ มะลินั่งฟังพี่แก้ว พูดแก้วทั้งพูด และน้ำตาไหลอาบแก้มตลอดเวลา ก่อนที่ฝันจะจบ พี่แก้วบอกมะลิว่าขอบใจนะที่ยังไม่ลืมพี่ วันรุ่งขึ้นเด็กทั้งสามนำกล่องเหล็กไปมอบให้ครูดวงเดือน ครูรับไว้ด้วยน้ำตาคลอ เธอจะนำของเหล่านั้นไปบูรณะไว้ในห้องอนุสรณ์ของโรงเรียน มะลิกลับไปที่สนามหญ้า เธอมองชิงช้าที่เคยแกว่งเองวันนี้ นิ่งสงบ ไม่มีเงา ไม่มีเสียง ไม่มีสายลม แต่มะลิยิ้ม เพราะรู้ดีว่า พี่แก้วไม่ต้องรออีกต่อไปแล้ว ไม่แน่นะเด็กๆ คนไหนที่ชอบเล่นจนมืดค่ำระวังจะเจอเหมือนมะลิ ใครอยากดูตอนต่อไป คอมเมนต์มาบอก หรือพูดคุยกันได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ